สบายดีท่านผู้ชม สบายดี ให้เบิ่งกล้องแล้วก็มิด ว่าจะถ่าย ขี้ไห้อยู่นี่นะ ไห้อยู่ สบายดี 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 มิดเฮ็ดหยัง เมื่อกี้นี้ไห้อะ อ้ายนี่ นี่จะไห้แอมบูอีกแล้วนี่ นี่ <laughs> นี่ เบิ่งคนขี้ไห้ดู ดู ดู นี่แอมบูขี้ไห้นี่ พ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งคนขี้ไห้เนี่ย เบิ่งคนขี้ไห้เนี่ย เอาลูกไห้ตลอดเลยทุกคนเอ้ย จะรอดไหมเรา เมื่อไหร่ลูกจะโตเนี่ย เมื่อไหร่ลูกจะโต พ่อจะได้ไม่เหนื่อยมาก ก่อนฟ้าทอสี ก่อนแสงสุรีจะเลือนลับลา น่ารักจริงๆ เลยอ่ะลูกพ่อ เหนื่อยนะ เอาคนนี่น่าเหนื่อยนะ แต่ก็รักนะ นี่แอมบูอีกแล้วนะ พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง แอมบูอีกแล้ว ดูลูกไห้ ผมเหนื่อยนะเว้ย อุ้ย โอ้ย แอมบูนี่นะ แอมบู บ่ได้เฮ็ดหยังเลย ท่านผู้ชม บ่ได้เฮ็ดหยังเลย ไปขี้ก็บ่ได้ไปขี้ทุกคนเอ้ย บ่ขออนุญาตเว้าตรงๆ เด้อ ขออนุญาตเว้าตรงๆ เด้อ เนี่ยว่า ไปหยังก็บ่ได้ไป ปวดเยี่ยวอยู่นี่นะ เฮ็ดแนวใด ไห้ตลอด ดู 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 มันยังออกมานะ ดู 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 ดูแอมบูแก้โซ่งแล้วบัดนี้ โอ้ ท่านผู้ชมบ่อยากเบิ่งแอมบูแก้โซ่งใด อ้าย ลูกยังว่าแก้โซ่งซะนะ ทำไมคุณแก้ผ้าอย่างนี้อะ ฮะ ไม่อายท่านผู้ชมเหรอ เว้นนะท่านผู้ชมเบิ่งนะ พ่อแม่พี่น้องนะ เบิ่ง นี่นะ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งตัวเองผู้เดียว เฮ้ย ว้าย ผมเหนื่อย ผมเหนื่อย <laughs> จะทำยังไงให้คนนอนเนี่ย ໂດຍ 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 ລູກເຮັດຫຍັງ? ແອມບູ ແອມບູ <coughs> ເອົາລຸກ ລຸກ ລຸກ ເອົາ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ລຸກ ລຸກ ໂດຍ. <laughs> ເດ້ ອັນນັ້ນແມ່ນໃຜ ອັນນັ້ນ ອັນນັ້ນແມ່ນໃຜ? ໄອ້ຂີ້ໄຫ້ຕິ ລູກຂີ້ໄຫ້ຕິ ດູ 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 ดู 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 คุณพ่อเหนื่อยนะ คุณไม่หลับไม่นอนเนี่ย ດູ ເບິ່ງດູ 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 ແອມບູ ລູກຊື່ຫຍັງ? ຊື່ແອມບູ ແອມບູ ແອມບູ. <laughs> ໄອ້ນີ້ເດ້ <laughs> ຫຼິ້ນແທ້ຫຼິ້ນວ່ານຳເຕື່ອຍຫັ້ນນະ. ເອົາ ເສື້ອເຊັດ. ແອມບູລະມາ ແອມ ແອມບູ ແອມບູລະມາ ແອມ ແອມບູ ແອມບູລະມາ ແອມ ແອມບູ. ກ່ອນຟ້າທໍສີ ກ່ອນແສງສຸລີຈະເລືອນລັບລາ. ເຮີ້ຍ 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 ອັນນັ້ນແມ່ນໃຜ? ເຮີ້ຍ ໄອ້ຂີ້ໄຫ້ຕິ ເຮີ້ຍ. ສະບາຍດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມາເອົາລູກຊ່ວຍແດ່ ມາເອົາຊ່ວຍລູກແດ່ ມາເອົາລູກຊ່ວຍແດ່. ລູກບໍ່ຊ່າງຢູ່ນີ້ນາ ມາເອົາລູກຊ່ວຍແດ່. ແອມບູ ແອມບູຢູ່ນີ້ນາ ນີ້ເປົ່າເປັງຢູ່ນີ້. ท่านผู้ชม ผมเหนื่อยแล้ว นี่ ดี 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 ใครว่าไม่เหนื่อย เอาลูกนี่เมื่อยขนาดไหน ທຸກຄົນເຂົ້າມາແລ້ວຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ບ່າວກີສີດາແດ່ເດີ ກັບລູກແດ່ເດີ. ໃຜເຂົ້າມາແລ້ວກໍຢ່າລືມກົດຕິດຕາມ ກົດໄລ ກົດແຊໃຫ້ບ່າວກີແດ່ເດີ ທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ. ຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊໃຫ້ບ່າວກີ. ເອົາ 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 ລະມາ ເອົາ ເອົາ ເອົາ. ເຂົ້າມາແລ້ວຢ່າລືມມາກົດໄລ ກົດແຊໃຫ້ອາລົງແດ່ເດີ. ອາລົງຈະໄດ້ຄ່ານ້ຳນົມແນ່ ແນ່ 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 ແນ່. ບາຍບາຍທ່ານຜູ້ຊົມຊະ ຊະນະ ບາຍບາຍຊະ ນີ້ ບາຍບາຍເດີທ່ານຜູ້ຊົມ ບູ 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 ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ ຈູບູ ຈູບູ <laughs> ເຮລໂລ.